ก็สวัสดีทุกท่านกันเลยวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง By เค ซี ก็เอกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมผีนะทุกคน ชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้นะทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่แบบ น่ากลัวพอสมควรเลยนะก็ ก็มันมีอยู่ใน Play Store อยู่นะทุกคนก็ ไปกัน อะไรอะ อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอีกอะ จริงๆมันมีอยู่สามตอนนะทั้งหมดนะมีอยู่สามตอนนะ กลัวจังวะกลัวกลัว คือแบบเล่นคนเดียวไว้ทุกคนเราไม่ได้ชวนใครมาเล่นด้วย เก็บบุ๊กเก็บหนังสือมาสามอัน มืดเกินเอ้ย ว่าแล้วแม่ จะตายโอ้โห โอ้จะตาย โอ้เมื่อกี้ใครตกใจมาแล้วบ้าง ยกมือเร็ว โอ้ทุกคนอืม พูดไม่ออก เมื่อกี้คือช็อตแรกสะดุ้งไปหนึ่งทีนะคุณอืม สะดุ้งไปหนึ่งทีช็อตแรก โอ้มันน่ากลัวไม่อยากเล่นแล้วอะทุกคนอยู่ดีก็ไม่อยากเล่นกันมานะ เอาจริงนะถ้าเล่นกับเพื่อนจะไม่ว่าอะไรเลย แต่อันนี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเออ ต้องชวนเพื่อนมาเล่นบ้างแล้วเอาแค่นี้ อย่านะครับอย่านะโอ้โหแล้วคือแบบ ทางตรงอย่างไกลพวกไฟทอดได้ก่อนเลยอันดับแรก ชึบ โอ้ยทางจะไกลไปไหน โอ้ทุกคน หลับตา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  โอ้ ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบนะทุกคนยังไม่จบฮ่า เออน่ากลัวโอ้ทุกคนถ้าทุกคนบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยเดินเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเออทุกคนพวกเองต้องมาเล่นเองเว้ย เออไม่ได้มาเล่นเองไม่รู้หรอกทุกคน เออตัวนี้เปิดไม่ได้ดีแล้ว โอ้โหน่ากลัวจริงทุกคนคือแบบ มันน่ากลัวจริงนะทุกคนมันเหมือนเกมใน Play Store อ่ะเออ มันเหมือนเกมเกมในเกมเกมนั้นเลยอ่ะ ก็คือเล่นจะรู้สึกแบบก็น่ากลัว ไม่มีหนังสือเลย ตอนนี้หลับตาอยู่นะทุกคนไม่ได้หลับตาดิโอ้ยหลีตาเนี่ยไอสัตว์แม่งเอ้ย โอ้ยสะดุ้งอีกแล้วโอ้ทุกคนไม่นะไม่นะจะตายแล้ว น่ากลัวน่ากลัวเกิน โอ้โหทุกคน ใครตกใจบ้าง โอ้ โอ้ ตกใจ ขนาดเราหลับตาทุกคนเมื่อกี้ขนาดเราหลีตามองอ่ะ โอ้ต้องการคีย์เหรอ ขนาดเราหลีตามองยังแบบ เฮ้ย ไม่ตกใจนะคนเฮ้ย ไม่ตกใจนะคน เมื่อกี้ไม่ตกใจเห็นนะเมื่อกี้เห็น แต่แบบที่แบบเปิดประตูมาแล้วแบบเจอเงี้ยตกใจเออแบบนั้นตกใจจริงนั่นไงกูว่าแล้วโอ้ โอ้ยอ้า น่ากลัว โอ้ทุกคน มันน่ากลัวเกินโอ้โห โอ้น่ากลัวเกินคือแบบโอ้ไม่ไหวเลยทุกคนเออคือแบบเราขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนมันน่ากลัวทุกคนเจอกันคลิปใหม่เออเจอกันคลิปหน้ากันเจอกัน part สองนะเออ ก็เออน่ากลัวจริงจังอะน่ากลัวแบบโอ้ใครดูคลิปนี้แล้วแบบตกใจหมดแล้วบ้างก็คอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์ด้วยกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อถ้ามีคนบอกให้เล่นต่อนะคนแต่ถ้าไม่มีคนพิมพ์ว่าให้เล่นต่อเราก็จะไม่เล่นเลยนะทุกคนโอเคนะบ๊ายบาย